วันนี้มีลูกสาวค่ะวัน,นี้ลูกสาวป่วยป่วยเป็น sle คะ่ะตอนน้องชายเขจะป่วยเป็น sle อยู่ตอนนี้ค่ะช่วงที่เริ่มเป็นตอนแรกๆคือประมาณวันที่13สิ่ิงหาเมื่อต้นปีที่ผ่านมาค่ะปี5-9สิงหาลูกสาวป่วยเป็น sle อาการเริ่มแรกที่เขาเป็นคือเขาจะมีผื่นขึ้นตามหน้าค่ะใช่ไหมลูก แล้วก็จะลามเริ่มลามไปเรื่อยๆค่ะมันจะไปตามซอกเล็บหรือ,อหนังศีรษะคือทุกอย่างที่มันไปตามเล็บที่เราเกาค่ะเพราะมันจะมีอาการคันค่ะ,ะคุณแม่ก็เลยพาไปตรวจไปตรวจที่โรงพยาบาลน,นะคะ,ะคุณหมอระบุว่าเป็นโรค SLE ช่วงนั้นช่วงที่แรกๆที่น้องสายเขาเป็นช่วงที่แรกๆที่น้องสายเขาเป็น SLE ตอนที่เขารู้มาใหม่ การเขาจะแบบเป็นแบบอย่างหนักเลยค่ะเ่วงันั้นวันที่13กันยารยนนี่คือหนักมากเพราะว่าพอเราไปลงมาแล้วทา,าทานยาเซไรเยอะอะค่ะมันมีผลกับร่างกายของน,อน้องช่วงที่น้องกินใหม่ๆ6 6เมตรใช่ไห้หลอก6เมตรแล้วว่าพอ6เม็ดแล้วก็วกนี้ยังไม่ดีขึ้นหนาเขาก็เพิ่มเพิ่มเป็น8เมตรแล้วก็มียาตัวอืน่นรวมๆก็ประมาณ10กว่าเม็ดอะคะ แล้วพอน้องทานไปได้สักอาทิตย์หนึง่งอาการน้องแบบสุดลงแบบแย่มากๆอะเราจะทำยังไงดีคุณแม่ก็เลยหาข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวกับโรค HLE ว่าทำไมคนอื่นเขาเป็นแล้วเป็นนานจังเลยอะไรเงี้ยค่ะแม่ก็เลยไปเจอเจอไอตัวผลิตภัณฑ์เซนิตินโดยการแนะนำของคุณคุณก้อยค่ะกิตยายองใหญ่เขาพอดีแกโทรมาชวน ส่วนี้พี่ยาไปทํางานด้วยค่ะตวนี้คุณแม่ไปทํางานด้วยที่บริษัทเขาเป็นจังหวะที่คุณแม่ก็เลยบอกเขาว่าคุณแม่ไปไม่ได้เพราะว่าลูกตาเจ่อยวันนี้คุณก้อยเขาก็เลยแนะนําให้รู้จักเซรีทีพอหลังจากที่ได้รู้จักเซรีทีคุณแม่ก็เข้าไปในเซิร์ชกูเกิลเซิร์ชทุกอย่างที่เป็นที่เป็นข้อมูลของเซรีทีนะคะเพื่อว่าความแน่ใจว่ามันมีอยู่จริงใช่ไหมมันมีจริงๆหรือเปล่าไอ้ตัวที่จะสามารถรักษาเอสเอของลูกได้ ก็เลยคุยกับลูกว่าหนูอยากลองทานดูไหมลูกก็บอกว่าอยากลองอยากลองเพราะว่าบางทีมันเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายของคนป่วยท,ที่วินาทีนั้นที่เราบอกว่าเราเขาบอกว่ามันรักษาไม่หายแต่ว่าคุณแม่คิดว่ามันต้องมีปฏิหารหรืออะไรสักอย่างนึงที่จะสามารถรักษาโรค s l e ได้คุณแม่เอาผลิตภัณฑ์เซอร์จรินสำหรับโรค SLE โดยเฉพาะมาให้น้องปลายทาน พาน้องปลายทานไปวันที่16อะค่ะเชา้ากลางวันเย็นเชื่อไหมคะว่ากลางคืนนะคะจากที่ลูกไม่เคยนอนได้เลยอะค่ะวันนั้นลูกหลับได้หลับแบบสนิทเลยจนคุณแม่คิดว่าน้องเป็นอะไรหรือเปล่า <S <S และทีนี้คุณแม่ก็เลยแอบไปสกิดดูว่าลูกเราหลับจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าตั้งแต่วันที่13กันยายนมาลูกกับแม่ไม่เคยนอนกลางคืนกันเลยค่ะทุกๆคืนจ้ าน่ค่ะว่ามันต้องมีปฏิหารหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่สามารถรักษาลูกได้จนเรามาเจอผลิตภัณฑ์เซนิทีนเนี้ยค่ะทานไปได้อยู่ประมาณ3าสวันนะคะลูกจากที่เคยปวดปวดตามตัวค่ะแล้วเดินไม่ได้เขาสามารถเดินได้แล้วบอกแม่ว่า หนูไม่ปวดแล้วเราเคยคิดกันว่ามันจะมีอะไรที่มาช่วยเราได้มากมันมันเป็นปฏิหารมากที่เราสามารถเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วมันช่วยชีวิตให้ลูกสาวกลับมามีชีวิตที่มันสดใสแล้วก็ร่าเริงหรือว่าแข็งแรงได้อีกครั้งหนึ่งะคะ่ะผ่านไปได้หนึ่งเดือนเขาทานเดียวโซนิติน,นเดียวเขาบอกว่ามันดีกับร่างกายเขามากๆแม่ก็เลยอยากจะฝากไว้อะคะ่ะว่าจริงๆแล้วแบบ คนป่วยค่ะทุกคนมีทางเลือกค่ะแต่มันจะมีโอกาสหรือว่าจังหวะหรือเปล่าที่เราจะส,สามารถเจอปฏิหารตัวนั้นได้มันเหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่เราสามารถตัดสินใจได้เลยว่ามันเป็นทางเลือกที่เราสามารถเลือกได้วันนี้จึงอยากจะฝากไว้ค่ะเซนิทินมันดีจริงๆนะคะเพราะว่ามันสามารถทําให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นและสามารถทําให้ลูกเรียนได้ตอนนี้สอบมหาลาัยแล้วสุขภาพดีขึ้นทุกๆอย่างมัน ทำให้เรา